สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วทางช่องตุงตาข่ายนี้ฮะยังอยู่ผมจานแปนตุงตาข่ายเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2568 ครับไม่มีฟุตบอลรายการหลักเตะเลยครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลสำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้ฮะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปพูดคุยเรื่องฟุตบอลครับฝากติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับทางเข้าอาณาจักรของอาจารย์แปนนะครับผมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันครับมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะฮะเอาคู่เอกก่อนเลยสำหรับแฟนบอลแท้ในค่ำคืนนี้นะครับเซกุนด้าดิวิชั่นครับหรือลาลิก้าดิวิชั่น2นะครับเป็นคาสเตลลอนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดโปติโวลาโครุนยาครับมาดูอันดับคะแนนกันก่อนนะครับคาสเตลลอนนะครับก็อยู่อันดับ16นะครับแข่ง30ชนะ11เสมอ6แพ้13นะมี39คะแนน5นัดหลังสุดถือว่าใช้ได้ครับชนะ3นัดเสมอ1แพ้1นะครับเดโปติโวลาโครุนยาครับอดีตแชมป์ลาลิก้าค่อนข้างสมบูรณ์กว่าและชื่อชั้นดีกว่าแม้จะไปเยือนก็ตามนะแต่วันนี้ผมเชื่อว่าอดีตแชมป์ลาลิก้าจะทำได้ครับบุกไปเก็บ3คะแนนถึงถิ่นของคาสเตโรได้ในสำเร็จในค่ำคืนนี้ครับเชียร์ไปทางทีมเยือนครับเดโปติโวลาโครุนยาครับมาดูคู่ต่อมาครับโรมาเนียพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางทีมเซฟซี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกเรียมุซ่าครับไอ้2ทีมนี้อยู่พวกตกชั้นครับไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรกับเขานะฮะมาดู5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเจ้าบ้านครับเซฟซี่นะครับ5นัดหลังสุดชนะนัดเดียวเสมอ1นัดและแพ้ถึง3นัดนะครับมาดูทางโกเรียมูซ่านะ5นัดหลังสุดแพ้ถึง4นัดเสมอนัดหนึ่งไม่ชนะเคยเลยครับแย่ยิ่งกว่าแย่นะครับสถิติที่ผ่านมาครับที่เคยเจอ2ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางเซฟซี่นะเก็บชัยได้หมดนะวันนี้เล่นในบ้านนะครับไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะไอทีมอย่างโกเรียมูซ่านะครับไม่น่าแบ่งแต้มได้นะครับน่าจะไม่รอดแน่นอนครับเชียร์ไปทางเซฟซี่เจ้าบ้านเลยครับนะฮะมาดูคู่ที่3ครับเป็นทางรัสเซียดิวิชั่น2นะเป็นอาร์เซนอลทูล่านะหรืออาร์เซนอลเซินเจิ้นฮะไม่ใช่อาร์เซนอลจริงอย่างของพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยเป็นอาร์เซนอลรัสเซียนะครับเจอกับทาง FK ชาก้านะครับอาร์เซนอลทูล่านะครับอยู่อันดับ9ของตารางนะครับแข่ง23นัดชนะ6เสมอ13แพ้4แพ้น้อยนะครับ5นัดสุดเสมอ2แพ้3นะครับไม่ชนะใครเลยนะส่วน FK ชาก้าครับ5หลังสุดไม่ชนะใครเหมือนกันเสมอ4นัดก็แพ้นัด1นะครับมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอกันฉะนั้นมองไปทางทีมเยือนเลยครับน่าจะแบ่งแต้มได้ในสุดในค่ำคืนนี้ฮะฟุตบอลอาจจะมีไม่เยอะใน 2-3 วันนี้ฮะแต่ก็จะคัดเลือกมาสำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้นะครับสำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้อย่าลืมติดตามครับรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้นะครับก็จะต้องดูฟุตบอลหรือเชียร์ฟุตบอลทุกวันก็ติดตามทางเข้าอาณาจักรของอาจารย์แปนกันไปด้วยนะครับผมเอาวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ